สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดให้อีกหนึ่งข้อสงสัยไขให้อีกหนึ่งคำถามครับกับคำถามที่ว่าดินเปรี้ยวดินเค็มมันคืออะไรแตกต่างกันยังไงแตกต่างแน่นอนครับอธิบายให้ฟังเลยก็แล้วกันแบบคร่าวๆนะครับดินเปรี้ยวก็คือ ดินกรดครับก็คือดินที่มีค่า พี เอช ต่ำกว่าเจ็ดเพราะว่า พี เอช เนี่ยจะมี หนึ่งถึงสิบสี่ ต่ำกว่าเจ็ดลงมาถ้าเปรี้ยวจัดก็จะเป็น สอง สาม สี่ แต่ค่าที่เหมาะสมในการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดเนี่ย ก็จะอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ก็คือค่ากลางๆมีกรดอ่อนๆนะครับแต่ถ้าเปรี้ยวจัดเนี่ยต่ำกว่าสี่หรือห้าเนี่ย มันจะส่งผลอะไรส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชครับเพราะว่าธาตุอาหารบางอย่างจะถูกบล็อก และธาตุอาหารบางอย่างก็จะถูกปลดปล่อยออกมาเยอะเกินไปโดยเฉพาะเหล็กอลูมิเนียมนะครับวิธีแก้ไขง่ายๆเลยก็คือแก้ไขด้วยวัสดุปูนอย่างเช่นปูนโดโลไมต์ปูนขาวปูนขาวจะมีลักษณะเป็นผงสีขาวโดโลไมต์ก็เหมือนกันแต่โดโลไมต์เนี่ยจะขาวแบบเทาๆนิดนึงนะครับจะมีทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมและมีความเป็นด่างนะครับสามารถแก้ปัญหาดินกรดหรือดินเปรี้ยวได้ส่วนดินเค็มก็คือดินที่มีปริมาณเกลือ ละลายอยู่ในดินมากเกินไปถ้ามีเกลืออยู่เยอะเนี่ยย่อมส่งผลต่อการเจริญเติบโตของพืชแน่นอนเพราะว่าทำให้พืชเกิดอาการขาดน้ำและที่สำคัญนะครับปลูกอะไรก็ไม่งามยกเว้นพืชบางชนิดนะอย่างเช่นพวกพุทรามะพร้าวละมุดฝรั่งมะขามเทศพวกนี้เนี่ยสามารถ ปลูกในสภาพดินเค็มได้ก็คือดินมีความเป็นด่างถามว่าเราแก้ปัญหาโดยตรงได้ไหมโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับดินเป็นด่างหรือดินเค็มเนี่ยจะเกิดอยู่สองที่ก็คือดินเค็มชายทะเลจะมีความเค็มของเกลือเนี่ยอยู่พอสมควรและก็มีดินเค็มที่เกิดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือสามารถปลูกพืชได้เหมือนกันแต่ผลผลิตจะต่ำโตช้าส่วนใหญ่แล้วพืชที่เจริญเติบโตได้ดีเนี่ยจะเป็นพวกมะพร้าวนะครับหากถามว่าถ้าเราทำปุ๋ยหมักไปใส่เพื่อแก้ปัญหาในระยะยาวได้ไหมต้องใส่ในปริมาณที่สูงมากครับทางที่ดีเนี่ยเราต้องรักษาความชื้น เพิ่มความชื้นปลูกพืชให้คลุมไว้นะครับอาจจะมีปุ๋ยหมักเสริมด้วยเพราะว่าปุ๋ยหมักเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นอินทรีย์วัตถุที่มีความเป็นกรดนะครับ อยู่ในปริมาณหนึ่งนะไม่ใช่เป็นกรดสูงสามารถทำให้แก้ปัญหาพวกดินด่างในระยะสั้นๆได้แต่ระยะยาวเนี่ยเราต้องปลูกพืชให้คลุมไว้นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าดินเค็มหรือดินด่างดินกรดอันนี้เราก็ต้องนำดินไปตรวจที่สถานีพัฒนาที่ดินประจำจังหวัดที่ท่านอยู่นะครับ หรืออาจจะมีเครื่องวัดค่า พี เอช ในราคาที่มัน แพงหน่อยคุณภาพดีหน่อยก็สามารถวัดค่าเองได้แล้วก็แต่การแก้ปัญหาระยะยาวที่ดีที่สุดก็คือการรักษาความชื้นแล้วก็ปลูกต้นไม้คลุมไว้นะครับอย่าปล่อยให้หน้าดินแห้งสรุปก็คือดินเค็มก็คือดินด่างส่วนดินเปรี้ยวก็คือดินเป็นกรดนั่นเองทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่นำมาเล่าสู่กันฟังแบบคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมที่มีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นบอกเล่าสู่กันฟังสำหรับท่านผู้อ่านที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีขอขอบคุณล่วงหน้าและสวัสดีครับ